โอ้โหสองตัวคู่เลยพี่ออส
เดี๋ยวมันไม่มานี่ไงมันมันมันไม่มามันมาเสร็จอยู่เนี่ยรอดตรงนี้ เข้ามาใกล้
โอ้โหไปนู่นแล้วมันวนไปทางนู้นแล้วอ่ะ
เออ
เอ้ยมันไม่ยอมมาหาพี่อ่ะ สองตัวนี้สองตัวนี้สองตัวนี้ นี่พี่ออสมาแล้วมาแล้ว วันนี้ทำอะไรเมนูอะไรคะ เอฟ ซี รออยู่ทักหน่อยค่ะ ทัก
ต้ม ปลานิล กินกับข้าว
ปลานิลเหรอ ไหนอะ
นี่
ได้ยังยกสวิงหน่อยยกสวิงหน่อยมาแล้วจ้า เนี่ยปลานิลเลี้ยงปลานิลไว้เยอะเลยค่ะ
ถอยเลย
โอ้โหนี่ของจริงมาแล้วพี่โอ้โหไม่ได้กินแล้วพี่อะ
ถ่าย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  อ่านี่ครับ
โอ้โหโชว์โชว์โชว์ปิงไงปิงปิงเหรอ
ไม่เคยมีปิง
โอ้โห
ปิงนี่มันเจอออสเรียบร้อยเลยนะ
หัวเท่านั้นละปี
<laughs> ปิงยังกลัวเลยเหรอ
จะบอกอันนู้น โอ้โหแป๊บเดียวนะ
โอ้โหเก่ง
แตกแล้วเอายากแล้วคนเนี้ย
อ่ะ
แตก
ตาคือ
แตก
ตั้งท่าละตั้งท่าละ
อ้าว
ลงเลยลงก็ลงลงลงก็ลงแล้ว เหยียบไว้เหยียบไว้โกตีไว้
นี่ได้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 เออ นั่นนั่นนั่นเต็มเลย
มีปลานอกเห
เฮ้ย โอ้ยติดแล้วเถอะ เรียบร้อยเลย
ไหนนะหัวจะได้ไหม
มีหลายตัวนะตอนนี้
ไปทางไหนกัน
โอ้โหอยู่มันไปอยู่ที่เดิมอยู่นะ
อ้าว
มันจะหลุดมือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีเลยว่ะ เนี่ย มาใกล้ๆมา
ตัวเริ่ม พอแล้วโอเคครับ ทีเดียวสองสองน้ำ
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มีแล้ว
สองทีก็เรียบร้อยเลย คนคนนั่นคิดแต่
ดูแหไม่ได้
แผลดีกว่า